ให้ตายสิให้ตายสิทำไมมันเป็นแบบนี้ฮะทำไมฉันถึงกลายมาเป็นคนคุกแบบนี้ทำไมฉันถึงกลายมาเป็นพนักงานแบบนี้ฉันเป็นผอ.ที่นี่นะไอ้เจ้าพิมพ์
ครับ
พูดอะไรสักอย่างสิ
ไม่รู้ผมขี้อยู่
อือหือกินลอยวะเปิดประตูสิเป็นขี้ให้ตายเถอะ <laughs> ให้ตายเถอะนี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นทำไมฉันถึงโดนหักหลังได้ล่ะฮะเฮ้ยเฮ้ยมีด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 
ปวดเมื่อยตามตัวหรือเปล่า
มีดมีดมีด เราต้องอย่าโชว์ให้ผู้คุมเห็นว่าเรามีมีด ครั้งหนึ่งเราเคยเป็นผอ.เราก็สามารถที่จะออกไปจากที่นี่ได้อย่างทันทีนี่ผอ.นี่ผอ.นี่ผอ.เองนี่อดีตผอ.เอ้ยคนบนนั้นน่ะคนบนนั้นน่ะ
เอ้ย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 
นี่ผอ.นี่ผอ.ลองมาคุยกันข้างล่างมองไม่เห็น พูดพูดได้ไหมใช้ไม้อะใช้ไม้อะเฮ้ยเขามาว่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อืม
โอ้โห มัมกะโน
เพิ่งเคยเจอ เอเจนต์สมิธครั้งแรก นี่เราอยู่ใน The Matrix หรือเปล่า
<laughs>
<laughs>
พิมพ์เดียวกันเลย
เอ้ยฉันคือผอ.นะเว้ยมีเรื่องอะไรเข้าใจผิดกันหรือเปล่าอะปล่อยฉันไปฉันไม่ทำอะไรผิด
อุ้ยนายใหญ่มาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาวะ เดี๋ยว เดี๋ยว เตรียมพร้อมนานไหม เตรียมพร้อม
ดูท่าจะเป็นคางตูม
มาดูมาดูมาดู
บอกแล้วอย่าเป่ากบเยอะ
เขาเอาอะเขาเอาอะเหมือนแบบไปเก็บมุกอะเหมือนอะไรอารมณ์แบบชิงร้อยชิงล้านแล้วพาอาทิตย์หน้ามาเก็บเก็บมุกแล้วมาเล่นอะเขาเตรียมพร้อมมาอย่างดีอะ
โอ๊ยโอ๊ย
ผมเห็นใจหมอ หมอ
คะ
คุณแปลออกไหม
ไม่
อ่าเขาบอกว่าคุณไม่มีสิทธิ์พูดเดี๋ยวเดี๋ยวฟังนะ อันนี้ไม่ตลกอะโอเค serious role play นี่มันเกิดบ้า ซีเรียสซีเรียสซีเรียสไม่ได้เลยนี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นอะฮะคุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าผมเนี่ยเป็นเป็นผอฮะ
อ๋อผมพูดอ่ะอ่ะอ่ะ
ผมหมอพูดไม่ชัดอะ
มีลูกน้องเดี๋ยว นี่ มีลูกน้องตัวตายตัวแทนไหมไปให้เขามาพูดเถอะเห็นใจจริงๆความเป็นมาดผอไม่มีเลยอ่ะไม่เหลือเลยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปแล้วเอาคนเอาคนมาคุยกับบ้านอ่ะแกมา หมออ่ะ
หมอเขาเรียกหมอเห็นไหมขนาดหมอยังฟังไม่รู้เรื่องอ่ะคิดดูนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยเนี่ย เหรอ
ว่าไง โอ้โหขนาดนี้แล้วจูบเลยอะ
นี่มันเรื่องอะไรกันน่ะฉันเป็นผอ.ที่นี่นะเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าอ่ะ
ก็ในเมื่อผู้บนน่ะสั่งให้ลดขั้นก็ต้องทำตามอ่ะนะ ช่วยไม่ได้
ลดขั้นด้วยการเอากระสุนยิงที่หัวนะบ้าจริง เออเพิ่งเคยเจอว่ะแสดงว่าที่ผ่านมาพวกเขาโดนจับไปเป็นนักเก็ตกันหมดแล้ว เดี๋ยวเพียงแค่เราสองคนแล้วนี่
เราอาจจะเป็นตัวทดลองคนสุดท้ายก็ได้นะ
อ๋อแล้วนี่พิมพ์พิมพ์เอ้ยไม่ใช่พิมพ์ไอ้ปื๊ดไอ้ปื๊ดโดนเปลี่ยนทดลองกลายเป็นอะไรแล้วเนี่ย
<laughs> ครึ่งคนครึ่งคน
เป็นไงอะ
เล่นไม่ได้
ช่างมันละ
บอลติดกาว
ถ้ากลับไปเป็นผอ.แล้วจะเปลี่ยนที่นี่เป็นโต๊ะสนุกไอ้บ้าจะแทงยับเลยจะแทงรัวๆเลยจะว่าไปแล้ว ฉันมีมีดอยู่ เกิดว่าเราโชว์พวกมันเห็นเขาก็อาจจะซวยได้ มาแล้ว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 เอาเก็บตรงไหนดีวะเนี่ย
ไอโอเออาร์อาร์
ครับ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 
ออีอโออาร์โออาร์เออาร์อาร์โอ
ผมกั้นหายใจตายดีกว่าไม่ไหวแล้ว <laughs> เจออย่างงี้ให้คนข้างๆผู้หญิงข้างๆพูด
พวกคุณผิดกฎการทดลองนะคะ
เฮ้ย เฮ้ย
เราเลยมาจับคุณ
คุณบ้าหรือเปล่าผมเป็นอดีตผอ.ผมผิดกฎยังไงเพราะที่นี่เนี่ยขาดทุนย่อยยับเป็นพันพันล้านผมก็เลยสั่งให้นักวิจัยค้นคว้าสัตว์ประหลาดทดลองนัดเก็ตขึ้นมามูลค่าหนึ่งร้อยล้านแล้วมันก็เกิดเหตุสุดวิสัยซึ่งผมไม่ผิดนะที่จริงอ่ะสัตว์ทดลองพวกนั้นมีมูลค่าประมาณร้อยล้านถ้าเกิดว่าเราขายได้ให้กับพวกทหารที่จะไปใช้กับการ bioterrorist ป่านนี้เราอาจจะรวยแล้วผมไม่ผิดนะ เจอตัวทดลองที่หนีไปแล้วไอ้นี่แหละ
ไอ้นี่
ลุง
ได้ค่ะ
ลุง ลุง
อะไร
ประตูเปิดอยู่ประตูเปิดอยู่วิ่งเลยไหม
เดี๋ยวเห็นไหมเนี่ยเห็น
ประตูเปิดอยู่
M เอ็มสี่ไหมเนี่ย
อย่าคิดว่าจะตุกติกนะคะ
เปล่าครับเปล่าไม่มีอะไรครับแค่คุยว่า
เรา เรา
ไม่ใหญ่
เดี๋ยว
เดี๋ยววันหลังอะถ้าจะกระซิบแบบไปกระซิบไกลๆไอ้นี่มันใกล้เขาเลยเขาก็ได้ยิน จริงๆ
มาผมพูดได้ปกติแล้วเนื่องจากได้รับยามาเมื่อกี้นี้คุณมีข้อหาความผิดร้ายแรงนะคุณรู้หรือเปล่า มันผิดต่อมนุษยธรรมในการทดลองนะ
ผม ผมผิดยังไงวะเนี่ยคือผมต้องการตังค์เนี่ยผมผิดเลยแล้วที่นี่มันเป็นเอ่อปปฏิบัติการลับ
ใช่
Black Site Black Site Zeta มันคือปฏิบัติการลับสุดยอดมันคือสิ่งที่สถานีนี้ทำกันยังไงมันก็ผิดมนุษย์หลักมนุษยธรรมอยู่แล้วอ่ะ
ใช่แต่ว่าสิ่งที่คุณทำมานั้นมันผิด คนที่คนที่ชอบนักเก็ตเท่านั้นถึงจะเป็นนักเก็ตด้วยกันได้
เอาแล้วอย่างนี้ เราต้องให้ทดลองเป็นตัวอะไรอ่ะ
เรื่องนั้นเอาไว้พูดทีหลังเอาละผู้คุม จับสองคนนี้เข้าไปในห้อง
ทราบ
โอ้
ไป
เอาวะ
ห้องไหนน่ะ
ไปที่เดินไปเนี่ยเดินไปเถอะตามเขาไปก่อนตามน้ำเขาไป โอ้เดี๋ยวเราทำอะไรไม่ได้หรอกเขาใช้กล้องติดตามเราอยู่
โอ้
เราจะควักมีดออกมาก็ไม่ได้
ใช่ใช่
มีอย่างเดียว เราต้องแกล้งเป็นปวดท้องแล้วก็โอ้ นี่นะ
โอเคครับโอเค
แล้วก็ เราก็จะให้เขาไปแล้วเราก็ซ้อมไอ้ผู้คุมนี้
เข้าไปเข้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้พิมพ์ขี้พิมพ์ขี้อยู่หลังประตูเนี่ย เดี๋ยวพิมพ์ร้องโอ๊ยอ่ะโอ้อ่ะ พอยังเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมสัญญาณนับหนึ่งสองสาม ร้องเลยนะ
ได้แล้วครับ
โอเคหนึ่งสองสาม ช่วยด้วยครับในนี้มันขี้มันเหม็นครับเนี่ย
ท้องเสียเหรอ ช่วยหน่อยท่อตัน
ขี้มันเหม็นครับเนี่ย เออขี้มันเหม็นครับขี้มันเหม็นครับนั่นนะครับนั่นครับ เฮ้ย
ลากลากไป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 ลุงลากเขา
ลากไม่ได้เอ้ยเอาได้แล้วได้แล้ว
ได้ได้แล้ว อ้าว
ถือละไว้ที่เข้าใจคือเรายัดเขาเข้าโถส้วมแล้วไหนตอนไหนซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย ได้แล้ว
เฮ้ยลุงเปิดได้แล้วเหรอ
เดี๋ยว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 ได้ยินเสียงได้ยินเสียงอยู่ตรงประตูอยู่ตรงประตูตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เคลียร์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  ข้างล่างนี้ออกไปไหนวะเนี่ย
อะไรน้ำเงินอะ
เนเจอร์ รู้สึก จะเป็นรถสตาร์ทไว้อยู่ด้วย
ข้างหน้าไม่มีใครนะเฮ้ยมีคนมีคนลุงข้างหน้ามีคน ผู้อำนวยการมาลุง
กันไหน ตอนซ่อนก่อนเดี๋ยวซ่อนยังไงวะเนี่ยตอน หาที่ซ่อนก่อน
ถอยถอยงั้นผมว่าถอยถอยก่อนถอยก่อน
ซ่อน โอ้โห
ขึ้นไปซ่อนข้างบนไหมลุง
ซ่อนข้างบนเหรอเอ้ยบ้าเอ้ย โอ้ยโอ้ยซ่อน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 ไม่แน่เขาอาจจะไปตามไอ้กาดที่เราแทงไปก็ได้ในระหว่างที่เขาเดินไปที่ห้องขังเรามีเวลาประมาณ สองสาม นาทีในการที่จะลงไปข้างล่างตรงนั้น ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอได้อยู่ เขาเดินไปแล้ว
โอเค
ไปลง อ่า ไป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  เร็ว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 
โอเคครับไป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 
ไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ารออะไรก็แทงนี่เข้าไปได้เร็วเฮ้ยไอ้ไป
โอเค เอ้ย
เร็วเร็ว ระวังรถ
เรียบร้อยเรียบร้อย
ลองแทงผิดลองแทงผิด
อุ้ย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 
ไปแล้วแทงแล้ว
มีคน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 
อ่ะ อ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ย
มาดิมาดิมาดิอืม
ไปแล้วไปแล้ว
โอเคเอ้ยผมผมผมไม่ไหว
พี่ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวพี่
ผมไม่ไม่ไหวผมพยายามวิ่งอยู่
พี่ไม่
ลูกไปก่อนเลยไปเลยลูกเออ
อ่าไม่ไม่ พี่ พี่
หยุดอย่าขยับ
เห็นได้ไงวะ สงสัยผ้าคลุม
ขยับ ฉันได้รับคำสั่งมาให้รับลักพาตัวแกไป
ลักพาตัวไปอ่ะแล้วพีมล่ะ
ช่วยไม่ได้นะตามฉันมา
โอ้เจ้าช่วยมันเรื่องอะไรอ่ะ ผมคือผอ.ที่นี่นะผมทำอะไรผิดอ่ะก็แค่ทำตามสัญชาตญาณของผอ.ที่ผลิตเงินให้หมุนเวียนที่นี่อ่ะ ผมไม่ได้ฟอกเงินหรือว่าอะไรเลยนะ ผมทำอะไรผิดอ่ะอ๋อ
ทางไหนวะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ทางไหนวะ
ทหารก็หลง โอ้ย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 ไปแล้วเว้ยโอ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 ้ยเมื่อกี้มันยิง
หยุดอย่าขยับถ้าขยับเดี๋ยวยิงไม่โดน
อะไรวะหยุดขยับถ้าขยับยิงไม่โดน
ความช่วยเหลือมาแล้ว
เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โหปืนปืน โอเค
แล้วก็ตามฉันมา
ได้ปืนละ เฮ้ยสุดยอดว่ะสุดยอด โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอาละด็อกด็อกเตอร์แมรี่
ว่าไง
เอ่อไอ้หนุ่มน้อยที่ชื่อว่าพีมนี่อยู่ในห้องทดลองอยู่ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ดี เอาละ ยามทั้งสองคนตามแมรี่ไป เราจะทดลองเขากัน
ตามฉันมา
เราต้องไปช่วยเพื่อนผมนะ ไม่งั้นเราจะกลับบ้านไม่ได้
มีคนเดินมา เร็ว วิ่งมาเร็ว
เฮ้ย โอ้ มีหุ่นยนต์ตามด้วย
นี่แหละ
เอาละล่ะแล้วแล้วแล้วเพื่อนเพื่อนผมอยู่ไหน
เอา นายอยู่ในห้องทดลองรีบเข้ารีบไป
เอ็ม มีเสียง
ข้างล่างนั้น
นี่ไงนี่ไง อยู่ข้างล่างเจอแล้ว
เออ
เอาละ ดูเหมือนว่าจะไม่มีเพื่อนมาช่วยแล้วสินะ
เออ อย่าทำอะไรผมเลย
ความผิดก็คือความผิดคุณมีส่วนร่วมคิดกับคนร้ายคนนั้น
ผมก็แค่เจอเขาในคุก
แต่ว่า
แค่นั้นเอง
ถึงจะแค่นั้นก็จริงแต่คุณได้สังหารการ์ดเป็นหนึ่งคนนั่นคือแค่นั้นจริงๆอย่างนั้นเหรอ
เพื่อเอาตัวรอดอะ
เอาล่ะคุณหมอได้เวลาจับคนนี้ไปไปทดลองกันแล้ว
เราช่วยอะไรไม่ได้เลยเหรอคุณทหาร เขากำลังจะขึ้นมาเขากำลังจะขึ้นมา วิ่ง เฮ้ย ไม่เห็น มันไม่เห็นได้ไงวะเนี่ย
Must be the wind I guess
เขาจะทำอะไรกับเพื่อนของผม
เขาจับเขาจับเพื่อนของนายทำนักเก็ต
เอาล่ะคุณฟิล์มเข้าไป
นัดเก็ตอีกแล้วเหรอเราต้องรีบไปช่วยเพื่อนเพื่อนผมนะ
ฝากบอก เออชายคนนั้นด้วย
หยุด
โอ้ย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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ออกมาเดี๋ยวเขาจะปิดประตู
พี่หมอ
คิดว่าจะออกไปได้ง่ายอย่างนั้นเหรอ
เออสิออกได้แล้ว What
ฮะ
What
เออ
อะไรวะเนี่ย นี่เขาจุดพลุต้อนรับปีใหม่เหรอ มันมันมันคืออะไรสัญญาณสัญญาณนี้มันบ่งบอกถึงอะไรอ่ะ
รีบรีบตามมารีบตามมารีบตามมา
ตามตามคุณทหารไป
เราต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้นะพิมพ์
ครับลุง
เราต้องกลับไปที่มิติของเราให้ได้ เจอทางออกแล้วเจอทางออกแล้ว
ในที่สุด
แล้วออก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  เออ โอ้ยทำไมเพลงมันลุ้นจังเลยวะเนี่ย เรามาถูกทางหรือเปล่า
อ้าวอ้าว
ไม่ใช่ว่าเราต้องไประบังเกอร์เหรอ
เอาบังเกอร์ปิดแล้ว
ปิดแล้ว
เราจะตายกันหมด เราจะตายกันหมด ผมยังไม่อยากตาย
นี่ไง
อ้าว
อะไร
อะ เกิดใหม่ทั้งทีพี่เป็นนักโทษอีกแล้ว ผมทำอะไรผิดอ่ะหรือมันอยู่เราอยู่ในหลุมนรกวะเนี่ยเราว่าเราเลือกทางเดินผิดวะ
คือตายวนเวียน
เกิดตายวนเวียนหรือมันเป็นการลงงานแบบใหม่วะเนี่ยอ้าวมามามาเดี๋ยวเดี๋ยวมายังยังยัง episode สาม episode สามต่อ มันเรื่องอะไรอ่ะ
พวกคุณทั้งสองคนได้ได้โดนลดโทษแล้วโดยการที่จะต้องไปเป็นทหาร
อันนี้เราอยู่ universe ไหนวะเนี่ย
แต่ว่า
เขาจับผมมาเป็นทหาร
เขาจับผมมาเป็นทหาร
แต่แล้ว
ไวรัสตัวนี้มีชื่อว่าไบโอคลีนแต่เราก็ไม่รู้ว่าจะหยุดมันยังไง
ที่นี่จะถูกระเบิดอีกครั้งหนึ่งไม่ให้มีข้อมูลหลงเหลืออีกรอบพวกคุณทั้งสองคนก็จะต้องไปเป็นทหารให้กับพวกเรา
ว้าวงั้นพัดหน้าว่ากันอีกทีนึงขอกลับไปนอนขี้ต่อกันนะ แล้วเจอกันโอเคไปละ
ยังเป็น director ได้อยู่นะ
อะไรนะหมายความว่าผมสามารถที่จะกลับครูครูกลับเป็น director ได้เหมือนเดิม
ใช่แค่คุณจะต้องไถ่โทษ
ไปกลับวู้ฮู้เย้